สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 7447 Take to Travel JO1 Official นะครับ วันนี้แอดมินก็จะพา FC มาดูงานมอเตอร์โชว์นะครับของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ จัดขึ้นที่เซ็นทรัลพิษณุโลกนะครับ งานก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 29 ถึงวันที่ 8 ธันวานะครับ 2567 นะครับ บรรยากาศงานก็มาโชว์รถเนาะมอเตอร์โชว์นี่ครับ 2524 นะครับเซ็นทรัลพิษณุโลกนะครับ เดี๋ยวพา FC ไปดูบรรยากาศกันนะครับ บูธนี้ก็เป็นบูธของโตโยต้าก็ไม่มีอะไรก็มีรถมาโชว์อยู่ 3-4 รุ่นนะครับ ก็มีรีโวมีออยติสแล้วก็มีกระบะแชมป์นะครับ ส่วนมากปีนี้ดูเบาบางนะครับ ไม่เยอะนะครับ รถที่ใช้เครื่องสันดาปนี่ก็มีมาโชว์ไม่เยอะนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นรถไฟฟ้านะครับ ข้างหน้าเรานี่ก็จะเป็นaccessory เนาะเป็นยางแม็กยางเนาะก็มีมาโชว์1ล้านนะครับ ปีนี้ไม่ใหญ่นะครับจัดไม่เยอะไม่มาไม่กี่แบรนด์นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะพาถ่ายคลิปสั้นๆ ให้ดูเนาะว่ามีแบรนด์ไหนมั่งนี่ข้างหน้าเรานี่ก็จะเป็น BM นะครับ BMW นี่ก็มาให้ดู4รุ่นเลยนะครับ ข้างหน้าเรานี่ก็มี X1 แล้วก็ X3 นะครับ แล้วก็มีตัว 220 ตัวนี้เป็น X3 นะครับ ตัวนี้อีตัวนี้ X1 นะครับ ไม่ใช่ X3 นะ X3 อยู่ด้านหน้าครับตัวนี้ ก็ไม่ได้ถ่ายข้างในให้ดูนะครับถ่ายบรรยากาศดูเฉยๆครับ เพราะว่าวันที่แอดมินถ่ายนี่เป็นวันเปิดงานนะครับ คนก็ยังน้อยอยู่นะครับ คือยังเตรียมบูธกันอยู่นะครับ ก็หน้าวันเปิดงานจริงเสาร์อาทิตย์คนน่าจะเยอะนะครับ ถ่ายบรรยากาศ FC ได้ดูก็เป็นรถเครื่องรถสันดาปหมดเลยนะครับ ของ BM นี่ไม่มีรถไฟฟ้านะครับ ที่มาโชว์นี่นะครับ ถ้าใครมีโอกาสก็ มาเที่ยวชมได้นะครับ งานก็จะมีถึงวันที่ 8 ธันวาคม 2567 เลยนะครับ อยู่กันยาวๆนะครับ บูธนี้ก็จะเป็นบูธของ MG นะครับ มีรถไฟฟ้าด้วยนะครับ มี MG4 นะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นของ BYD เนาะ นี่ครับ ตัวนี้เป็น Lion Sea Lion 7 นะครับ ตัวนี้เป็น Sea Lion 7 นะครับ ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ไฟฟ้า 100% นะครับ มี 2 รุ่นให้เราเลือกนะครับ มีรุ่นพรีเมียมนะครับ 1,000 เอ้ย 1,100,000นะครับ กับรุ่น Performance ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ราคาอยู่ที่1,200,000นะครับ ใครสนใจก็มาดูได้นะครับ ดูสวยนะครับ ผมดูข้างในแล้วสวยมากรุ่นนี้นะครับ ไฟฟ้านะครับ วิ่งได้ประมาณ 500 กว่ากิโลนะครับ มีประตูท้ายไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ไฟฟ้า 100% ครับ ถ้าใครสนใจก็แวะมาดูได้นะครับ แล้วก็ไปดูที่โชว์รูมก็ได้ครับ โชว์รูม BYD ก็จะมีอยู่ 2 ที่นะครับ มีตรง สมอแคร์ และก็ตรง พายุพลนะครับ อยู่ถนนสิงหวัฒน์นะครับ สอบถามราคาดูได้ครับ นี่ราคาก็คือตัวเริ่มต้นนะ ตัวพรีเมียมนี่ก็ อยู่ที่1.1 ล้านนะครับ ตัว Performance นี่ก็อยู่1.2 ล้านกว่าๆนะครับ สอบถามได้ ช่วงนี้ลดราคานะครับ ถ้าผ่านหน้านี้ ผ่านช่วง งานนี้ก็อาจจะมีขึ้นนะครับ ตอนนี้ลดอยู่ 100,000 บาทนะครับ เป็นรถ โมเดลใหม่นะครับ ที่นำมาขาย นำเข้ามาขายที่ประเทศไทยนะครับ เป็นรุ่นล่าสุดของ BYD นะครับตอนนี้ บูธนี้ก็คือ Great Wall Motor นะครับ ก็จะมี Ora Cat แล้วก็มีตัวนี้นะครับ แผงตัวนี้นะครับ แล้วก็มีบูธมอเตอร์ไซค์นะครับ มี1บูธนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบรนด์ของ รวมๆนะครับ มีเวสป้า มี Honda มี Yamaha นะครับ ตรงนี้นะครับมาให้ ดูอยู่1บูธนะครับ แล้วก็ ฝั่งนู้นก็จะเป็นนิสสันนะครับ นิสสันก็จะมี มา2ตัวนะครับ เป็นตัว ไฟฟ้ากับตัวนี้ครับ เป็นรถตู้ตัวใหม่นี่ครับ ตัวรถ PPV ตัวใหม่นี่ครับ แล้วก็มีของ เนลต้านะครับ นี่ตัวเนลต้าก็มีมา อยู่หลายรุ่นอยู่เหมือนกันนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับตรงนู้นเหมือนเดิมทางโซนนู้น ตัวนี้ก็เป็น นี่ ตัวนี้ไอออนนะครับ ไอออนก็มีมาอยู่2ตัวนะครับ สวยๆครับตัวนี้ในรุ่นนี้รุ่นกลางปีกนี่ครับ สวยงามเลยทีเดียวครับ หรูหรา หรูหรามาก ดูภายในครับ เดี๋ยวนี้รถไฟฟ้าจีนนี่ออปชั่นมาเต็มนะครับ สะดวกสบายมากนะครับ รับประกันแบตก็อยู่ที่8 ปีนะครับ หรือ 150,000 160,000 ก็ประมาณนี้ 150,000 160,000 กิโลนะครับ ก็ไม่ใช่ว่า จะน้อยๆนะครับ ขับในเมืองขับทางไกลนี่โอเคนะตอนนี้ไม่ต้องกลัวนะครับชาร์จแบตก็ ใช้เวลาไม่เกิน30 นาทีก็วิ่งต่อได้นะครับ วิ่งระยะ 300-400 นี่รถไฟฟ้าผมว่าไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าเรา รถน้ำมันเราก็หยุดพักอยู่แล้วครับ ดูภายใน กว้างนะครับ ด้านหลังใส่ของได้เยอะนะครับ นี่เป็นของ ไอออนนะครับแบรนด์ไอออนนะครับ ดีพอก็มี2ตัวนี่แหละครับที่มาโชว์ครับ มี L07 กับ S07 นะครับ ตัวใหม่เข้ามาแล้วครับแต่ว่าที่พิโลกนี้ไม่มีมาโชว์นะครับ นี่ตัวนี้น่าสนใจครับ แอดมินชอบครับตัวนี้สวย สวยมากเลยนะ ชอบครับตัวนี้ สวยมากครับ แอดมินชอบเลย เป็นรถสไตล์ นี่ครับไปเที่ยวเขาเที่ยวอะไรนี่สบายเลยครับ คล่องตัวนะครับไม่ใหญ่นะครับไป 2-3 คนได้นะสบายสบาย น่าใช้นะล้านต้นๆเองถูกกว่า Fortuner อีกนะครับ ท่าทางจะขายดีนะ รูปลักษณ์นี่ก็ สวยงามนะครับ สุดยอดเลยครับโมเดลนี่ออกแบบได้สวย นี่ครับ สวยจัดเลยครับ ไม่ใหญ่มากครับคล่องตัวแน่นอนครับดูท้ายก็สวยนะครับ บรรยากาศ วันแรกของงาน มอเตอร์โชว์ของจังหวัดพิษณุโลกก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดู บูธอื่นกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็น D4 L07 นะครับ ไฟข้างหลังสวยนะครับ D4 นี่ ไฟข้างหลังนี่สวยมากเลยครับดู L07 นะครับตัวเตี้ยนะครับตัวนี้ครับ ตัวยกสูงก็จะเป็น S07 นะครับเดี๋ยวไปดูอีกบูธหนึ่งนะครับ เป็นบูธ Honda นะครับข้างหน้าเรานี่ บูธ Honda นี่ก็ไม่มี โมเดลใหม่มาโชว์นะครับเป็นโมเดลเก่ามี City มี Civic นะครับ แล้วก็ HRV นะครับ ก็ไม่มีอะไร น่าสนใจเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูบูธของ เกียร์ครับ นี่ครับ เกียร์ Carnival นี่ครับรถโมเดลใหม่นะครับนำเข้ามาจาก มาเลเซียนะครับ รูปลักษณ์ทันสมัยขึ้นกว่าเดิมนะครับ ดูภายในนะครับ ใหญ่นะครับ ส่วนเกียร์นี้ก็จะมีทั้ง รถสันดาปกับรถ EV นะครับข้างหน้าเราเป็นรถ EV นะครับเดี๋ยวดูภายในของ Carnival ก่อนนะครับ ใหญ่ เป็นรถครอบครัวนะครับ7ที่นั่งนะครับ หรูหรามากนะครับ ราคาก็อยู่ประมาณ ไม่แน่ใจนะ เพราะไม่ได้ติดราคาไว้ไม่ได้ถาม เซลล์ขายด้วยครับ เดี๋ยวไปดู EV กันครับ EV ก็มี2รุ่นนะครับมีร้าน กลางๆกับร้านปลายๆนะครับ นี่ครับตัว EV ตัวนี้ครับ EV นี่นำเข้าจากเมืองจีนนะครับเป็นรถแบรนด์เกาหลีนะครับแต่ ทำที่เมืองจีนนะครับ แต่ว่า ตัว สำคัญก็ผลิตที่เกาหลีนะครับอย่างพวก ภายในอะไรพวกนี้บางส่วนนะครับ เป็นตัวนี้ก็สวยนะสีสวยด้วยนะแอดมินชอบนะ ดูสีเขาด้วยครับ การออกแบบรถก็ นี่ครับ ภายในกว้างนะครับ ตัวนี้ตัวขับเคลื่อน4ล้อนะครับ สีสวยมากครับ ภายในก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับแต่แตกต่างกันที่ว่า ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ แล้วก็ออปชั่นนิดหน่อยนะ ราคาก็ต่างกันหลายแสนอยู่นะครับ ดูข้างหน้านะครับ ดูดิ ข้างหน้าลู่ลมดีมากเลยนะครับ เป็นรถไฟฟ้ารถ EV 100%เนาะก็จะประมาณนี้ ไม่เหมือนรถสันดาป เนี่ย ตัวนี้ตัวขับสี่นะครับ ดูจะดุดุ กว่าตัวเมื่อกี้นะครับ เกียร์นะครับแบรนด์เกาหลีนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง 7447 Take to Travel JO1 Official ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด ติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ